มาทำกล้วยฉาบกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาทำกล้วยฉาบกันจ้า
คุณแม่กำลัง
วันหยุดวันว่างเราก็หา อะไรทำ แม่ไข่มุกจะพามาทำกล้วยฉาบ อันนี้จะฝานกล้วย ฝานได้แล้ว หลายเติบแล้ว แล้วก็จะฝานแล้วเราก็จะไปทอดทำกล้วยฉาบ กล้วยบ่หลายจ้า กล้วยแค่หนึ่งหวีเอง พ่อบ้านไปได้มาจากกัน น้ำมูก็เลยเสียดาย บ่อยากกินกล้วยสุกก็เลยทำเป็น จะทำกล้วยฉาบนั่นเองหวีหนึ่งกับมีแต่หน่วยใหญ่ๆน่าจะทอดได้หลายเติบอยู่ ผู้เล่นก็เล่นผู้กวนก็กวน <laughs> จักว่าซอยแนวใดดอกซอยให้วุ่นวาย อยากกินกล้วยฉาบแต่เราจะทำเองกับกล้วยหนึ่งหวี กล้วยกำลังงามเลยกล้วยกำลังแบบว่าเป็นกล้วย เขาเรียกว่าอย่างกล้วยเหิมนะแม่กล้วยหาม <laughs> กล้วยเหิมเหิมหามหาม กล้วยหนึ่งหวี มารอดูว่า จะทำได้เยอะหรือเปล่า เราไม่ได้ทำเยอะเราทำน้อยๆแต่ว่า อยากเฮ็ดกินเองไหมทอดใหม่ๆหอมๆแล้วก็เคี่ยวน้ำตาลมะพร้าว ใส่หอมๆอันนี้แม่ไข่มุกฝานเอง คนนั่งเฝ้านั่งเล่นกับกวนอยู่นี่ล่ะ มือก็เลอะๆทำกินเอง ใช้มือเลยเนาะจะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะฝานเสร็จแต่จะไปทอด เดี๋ยวจะพาไปชมตอนทอดด้วยเด้อ เราฝานกล้วยเสร็จแล้ว เราจะมากล้วยลงหม้อกันเลย แม่ไข่มุกตั้งกระทะไว้ฮ้อนแล้ว แล้วเราก็จะเอากล้วยลง กล้วยร้อนๆน้ำมันร้อนๆลงไปเลยจ้า แล้วก็พีมันลงจากหน่อย น้ำมันร้อนๆแล้วก็เอาลงไปเลย แม่ไข่มุกเฮ็ดบ่หลายเนาะแต่เลยสิ แป๊บเดียวก็น่าจะเลี้ยวแหละ กล้วยหนึ่งหวีทำอาจจะไม่นานเท่าไหร่ นี่แล้วก็ทิ้งใส่ไปแบบนี้เลย กล้วยของเรา แล้วก็พีมันลงไปน้ำ โอ้ยอันนี้ติดอันกระทะ นี่กระทะแรกของเรา อันนี้ติดอัน ขอบกระทะ ลงไม่โดนน้ำมันลงไปแล้ว กล้วยเขาฝานนี่แม่ไข่มุกสิบ่ได้เอาไปพึ่งแดดด้วยแม่ไข่มุกสิ ทอดเลย เพราะว่ามันไม่มีแดดด้วย แล้วปกติกับบ่ได้เอาพึ่งแดดทำกินเองก็ง่ายๆบ่ได้เอาไปพึ่งแดดบ่ได้เอาไป ให้มันแห้งให้มันกล้ามอีหยังเด้อ นี่กล้วยงามมากเลย กล้วยแบบฝานงามๆแล้วก็เอาลงหม้อ เดี๋ยวสักพักนึงก็จะสุกแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว เริ่มจะเหลืองๆแล้ว เราอย่าไปทอดมันแบบว่าจนมันเหลืองจนนั่นเด้อ เดี๋ยวมันสิไหม้ เพราะว่าเดี๋ยวมันร้อนๆ เอาออกมาใส่ เอาออกมาไว้ข้างนอกอะ เดี๋ยวมันก็จะเหลือง เหลืองกรอบๆ นำก้น แต่ถ้าเราเอาไว้อยู่ในหม้อแล้วให้มันเหลืองคักๆ มันสิเป็นอย่างที่ เดี๋ยวมันจะไหม้นั่นเอง เราก็มีกระชอนไว้ตัก ถ้ามันซ้อนๆ กันก็เอาตะหลิวกับกระชอนแซะๆ มันออก ให้มันออกจากกันนั่นเนี่ย คือจั่งแผ่นนี้มันติดกัน แม่ไข่มุกก็จะดึงมันออกจากกัน ปึ๊บ โอเค ว้าว รอให้เหลืองอีกสักแป๊บนึง อันนี้เหลืองได้ที่แล้ว ตักใส่กระชอนเลยจ้า นี่ บ่ต้องให้เหลืองแบบว่าเหลืองจนใหม่ๆ เลย มันแค่นี้มันออกมามันก็จะไหม้แล้วนั่นเอง ส่ำนี้กำลังพอดี นี่ นี่ของเรารอบแรกสวยงามมากเลย เหลืองพอดีเลย แต่เหลืองพอดีเลย แล้วเราก็จะทอดต่อให้มันเสร็จนั่นเอง แม่ไข่มุกทอดกระทะสุดท้ายแล้ว จะเสร็จแล้ว เหลืออยู่แค่นี้จ้า ใส่อันนี้ไปเลย แม่ไข่มุกทอดมื้อนี้กล้วยบ่ติดกัน เพราะว่าแม่ไข่มุกใส่ทีละแผ่นแบบนี้ กล้วยก็เลยบ่ติดกัน กล้วยแผ่นสวยมากเลยวันนี้ อันนี้เป็นกระทะสุดท้ายแล้ว ใช้เวลาทอดไม่นาน เพราะว่าเราทำไม่เยอะ กล้วยแค่หนึ่งหวีเอง เอาใส่ลงไปสักแป๊บนึงแล้วก็คนๆ จักหน่อย แล้วเราก็ใส่ลงไป กล้วยฉาบของเราวันนี้ อันนี้ก็จะใส่หมด หมดนี่แหละ นี่ อันนี้เราขยี้ขยี้ไว้แล้วนั่นเอง ใส่ลงไปเลย หนึ่งหวี ก็ได้หลายเติบอยู่ ได้กะละมังหนึ่ง กะละมังน้อยหนึ่ง เดี๋ยวแม่ไข่มุกสิได้เคี่ยวน้ำตาลต่อ ตอนแรกว่าจะกินแบบนี้ ลูกสาวว่าจะกินหวานๆ ว่าซั่น อันนี้เป็นกระทะสุดท้ายแล้วจ้า กล้วยฉาบของเราก็เสร็จแล้วจ้า อันนี้เป็นแบบทอดแล้ว อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาล พ่อบ้านมักกินแบบนี้ พ่อบ้านมักกินแบบไม่ใส่น้ำตาล แบบไม่ใส่อะไรเลย สวยๆ อันนี้ใส่น้ำตาล แม่ไข่มุกใส่น้ำตาลแล้วก็เอาลงไปทอดใหม่ เพราะว่าน้ำตาลมันเหนียว แม่ไข่มุกทำน้ำตาลเชื่อม น้ำมันหยังก่อนล่ะ น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวแล้วทีนี้ก็มันเหนียวเกินแหม ก็เลยเอาลงไปทอดใหม่ เอาไปทอดใหม่แล้วสรุปว่าหวานอร่อย กินได้บัดทีนี้ <laughs> กินได้ อร่อย มื้อนี้เฮ็ดแบบบ่หลาย กล้วยหนึ่งหวี เอาไว้กินเล่น เอาไว้ทานเล่นนะจ้า กล้วยฉาบของเรา